กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงทุกท่าน อยู่ทั้งลาวทั้งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศอยู่สมองสุบอนเด้อ บ่ว่าสิอยู่หัวอยู่สวนอยู่ไฮ่อยู่นา หรือว่าอยู่ ห้างเนาะพี่น้อง อยู่ห้างอยู่บริษัทก็ดีอยู่โรงงานก็ดีเนาะ กราบสบายดีเด้อ มื้อนี้ป้าเมาก็มาไฮ่มานาคือเก่าพี่น้อง แดดแดด เวลากำลังสิเที่ยงแล้ว ยังดำนากันอยู่ ฮ้อนแฮงอีหลีมื้อนี้กะแต่ว่า ท้องฟ้าใสดี เมฆหลายอยู่พี่น้อง ส่งฝนสิตกอีกอยู่ สาวแพงอยู่เฮือนกับน้องบอสน้องบา อยู่เฮือนขายของชำเนาะพี่น้องเนาะอยู่เฮือนสาวแพง บ่ได้ออกมา น้องบูมออกมาแทน คือเก่าคือเดิม ว่านี่ลกกะ
ผมจะเอาเมียกี่คนก็ได้
มื้อนี้ออกมาดำ ฮ้อนอีหลีอะลอนี่อุ้ยเอิ้นว่าฮ้อนจนหัวสิแตกเนาะ สบายดีค่ะทุกคน
สบายดี
ป้า น้ำหะนะ น้ำคือเป็นสีนี่เนาะ
<coughs> น้ำเป็นตะปวก ค่ะแล้วมันเป็นตะปวก
เท่าสลาม
สบายดีพี่น้อง ทำหน้าเด้อ
เรา <laughs> อ่ะขอกำลังใจแน่สลาม
ขอกำลังใจหน่อยพี่น้อง
<laughs> เว้าต่อไปอีกนะแม่ เบิดแห้งละบ่ มันแดดแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยจนเศร้า
ก่อนเด้อ
ป้าเมาน่ะออกมาสวยกับน้องบูมจนน้องบูมจน11 โมง
สวัสดีพี่น้อง
เบิดเถอะนะ บ่เหย้าแห้งบ่เดี๋ยวนี้ เหย้าแห้งบ่ ฮะก็ได้หน้าให้เดียวมื้อนี่นะจนสิเที่ยงเลย ปุ้ยโพดโพ เออจนเที่ยงเลย จนเที่ยงแล้ว <laughs> ว้าวพิษ <laughs>
โสดนะครับ มีผู้สาวผู้ใดสนใจ ลูกชาวไร่ชาวนาแน่
<laughs> มีผู้ใดสนใจลูกสาวให้เจ้าหน้าแน่สบ
สบายดีพี่น้อง
สิโฆษณาตัวเองแหละเนาะ
มาดำให้ดำหน้าอีกเช่นเคยเนาะ
มาล้านเด้อ
มาใส่ให้ใส่หน้า
อ้าวว้าวแน่ฮัม ว้าวแน่มีผู้ใดบ่สนใจแน่บ่ว่าบ่สลามนี่
ตอนนี้ก็ยามไร่ยามนาเนาะพี่น้อง
ได้กับมันเติมเพราะ
มาเป็นของลำบาก
<laughs> บ่าวกัปตันจนบ่ปากขึ้นเมื่อยแฮะ
บอกตรงว่า
ทั้งแดดทั้งหยังโอ้ยพี่น้องอ่ะป้าเมาสิขอเก็บภาพสำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะสำหรับดำนา ป้าเมาก็สิลงมาดำน้ำกันก่อนมันแดดพี่ลึก กินข้าวก็สวยแน่กับป้านี่พี่น้องเลย ตื่มกัน
โสดครับผม
งานยังโสดครับผมว่าสั้น สลาม ทุ่งไห้ทุ่งหน้าไป บรรยากาศปุ้ยท้องฟ้าสดใสงามไปเลยแต่มันมาเต็มที่ว่าเฮาฮ้อนหันตี เฮาฮ้อนฮ้อนผู้ใดก็ขึ้นบ่แหละ โอ้ทงแถวใกล้นี่ขึ้นแล้วยังแต่ ซุ่มประดำ ปะเมาบ่ท่านขึ้น
สนใจอยากได้เขาไปดูแล
ว้า ฮ้อนอีหลีอะเรา <laughs> ซ่าพี่น้องก็เผื่อสิอันคนกะมาเนาะ ของมัน บ่ได้ไถหน้าไว้เด้มาไถเอาเสานี่มันก็เลยสาแน่ เขาห่มโอ้ย มีแห้งเด้พี่น้องเลย เขามาห่มใหม่ แล้วก็ ขอบพระคุณทุกท่านเด้อที่เขามาหับส้มซอง สาวแพง แล้วก็เป็นกำลังใจตลอดมาเนาะทุกคำคอมเมนต์ ที่ว่า ยินดีหรือว่าติชม ทุกถ้อยทุกคำเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบพระคุณหลายๆสำหรับ FC ที่ว่าคิดไปทางบวกเนาะพี่น้อง หรือว่าคิดเป็นสายกลางผู้ขาก็ขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ขอขอบใจหลายๆ แต่ว่าคำคอมเมนต์ที่ว่ามัน บ่เป็นจริงหรือว่าอีสังก็ ป้าเมาก็บ่ว่าหยังเนาะถือว่ามื้อนี้ก็ คือว่าแหละธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะแต่สิว่าสิให้ ชื่นชมไปเบิดมันก็บ่แม่นสิให้ ดีไปเบิดก็บ่แม่นเนาะมันก็ผสมกันเนาะพี่น้องเนาะผสมผสานกันไป ถ้าหากว่า <coughs> มี คำนินทาก็ต้องมีคำ สรรเสริญคือกันเนาะพี่น้องมันคู่กันหั้นนะป้าเมาก็เข้าใจอยู่คำนินทา แต่ว่าถ้าเป็นคำที่ว่า ใส่หายไปซีมันก็เฮาก็ต้องออกแก้แน่เนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษหลายๆที่ว่า ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดป้าเมาก็ขอโทษนำผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่เพิ่นที่เขามาหับส้มเนาะ ที่ว่าสายบุญเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็คำหยาบคำหยังเพิ่นก็คือสิบ่อยากฟัง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆแต่ถ้าเป็น คนที่เคยด่าก็คือสิม่วนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าป้าเมาก็บ่ถนัดเรื่องด่าเนาะแต่ว่าเรื่องเล่าเรื่องนั่นเรื่องนี้นะป้าเมาถนัดอยู่ เล่าเรื่องเนาะ ถามข่าวถามข้าวมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ คนเฮาหักแพงกัน ในเมื่อเฮาหักแพงกันก็ต้องถามข่าวถามข้าวกันผู้ใดเป็นจังใดผู้นี้เป็นจังซั่นเนาะ ก็คือเฮาอยากฮู้เฮาฮักเฮาจังถามเนาะ ถ้าเกิดคนเกลียดกันสร้างกันน่ะแม้แต่สื่อยังบ่อยากได้ยินเสียงมันก็ยังบ่เข้าหูแม่นบ่พี่น้อง ที่ป้าเมาถามนั้น ก็คืออยากฮู้ถามข่าวถามข้าวก็คือว่าไปทางบวกนะพี่น้องถามข่าวถามข้าวกันเป็นเรื่องธรรมดาของ มนุษย์เฮาอยู่ร่วมโลกกัน หรือว่าพี่น้องอยู่ร่วมบ้านร่วมเมือง ไปจังสั้นดอกพี่เมาอันที่ว่าป้าเมาคิด น้ำสั่งค่ะบ่โอ้ บ่ แต่ว่า เว้าไปกันเนาะเว้าไปกันลังเถื่อเฮากะ สิ่งที่บ่อยากเว้าก็ต้องได้เว้า เพราะว่า ถ้าเป็นคำใส่ร้ายป้ายสี เฮาก็ขอออกแก้แน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเป็นคำเล่ากันธรรมดา เล่าพื้นกันธรรมดาเนาะบ่เสียหายดอก ที่ว่าเรื่องเฮาเป็นเนาะ คือป้าเมาได้หลายผัว ป้าเมายอมรับป้าเมาบ่เคยหายไผจักเทื่อ เพราะว่ามันเป็นความจริง FC เว้ามาป้าเมาปากแปรป้าเมาบ่เคยเว้าจักเทื่อ กับป้าเมาปากแปรอีหลีมันเรื่องจริง ป้าเมาบ่เคยหายเนาะ แต่กับป้าเมา เว้าแจ้วแจ้วเว้าบ่จักหยุดจักยั้ง ป้าเมาก็บ่เคยตอบโต้เพราะว่าป้าเมาเป็นคนเว้ามักเว้า มักเว้ามักแอนมักล่มเนาะ เห็นไผป้าเมาก็มักคุยมักเว้ามักจา กับบางคนสิมาเว้าว่าป้าเมาอัน ปากอีสังปากที่ว่าเว้าบ่หยุดบ่ยั้งกะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องก็เว้าเป็นยามคือกันบ่ได้เว้าตลอดดอก แต่ว่าสิ่งใดที่ว่าเว้าบ่แม่น ก็ขอเว้าแหน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่สิ่งใดที่มันแม่น ก็คือมันแม่นนั่นแหละพี่น้อง มันบ่เป็นไปเรื่องอื่นดอก ถ้าป้าเมาผิดป้าเมายอม ถ้าป้าเมาบ่ผิดป้าเมาบ่ยอมเด้ เนาะ คือป้าเมานี่ ถามพี่น้องป้องปายนี่ เป็นคำถามซื่อๆ มันบ่เป็นเรื่องผิด ถ้าคำใส่ฮ้ายป้ายสีมันเป็นเรื่องบ่จบบ่งาม ป้าเมาต้องถือว่ามันเป็นความผิด เนาะ ใส่ฮ้ายป้ายสีบ่แม่นความจริง หรือว่าไปเพิ่มเติมสิ่งที่มัน บ่จบบ่งาม หรือฟังแล้วมันบ่เข้าท่าหั้นแหละ เนาะ คนเฮาก็อิงตามผู้ฟัง อิงตามผู้ไปเว้า ขอโทษขออภัยหลายๆ สิ่งใดที่ผิดพลาดเนาะ นำท่านผู้ใหญ่แล้วก็ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องสาว แพง บ่ว่าสิเป็นพี่ป้าน้าอาหรือว่าน้องนุ่ง เบิดสุขุสุคนเนาะ ทุกรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทุกรุ่นทุกแบบนั่นแหละ ผู้ใหญ่ก็มีทุกแบบ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่ว่าได้เว้าตอบโต้ไปเมื่อวานนี้เนาะ ปล่อยไปสองคลิปหั้นเนาะ ป้าเมาก็ขอโทษหลายๆ บ่อยากเว้า แต่ว่าถืกกดดันมาเหิงแล้ว ป้าเมาเก็บมาเหิงแล้วเนาะ มันระเบิดเนาะพี่น้อง มันระเบิด มันบ่แม่นความจริงเนาะ ไปเตอะต่อเติม ป้าเมาก็ ขอแก้แหน่ ขอเว้าแหน่เนาะ มันเกิน <coughs> แต่ว่า ก็สิ่งใดที่มันผ่านไปเนาะพี่น้อง ป้าเมาก็สิเว้าตามเรื่องมันแหละเนาะ เรื่องมันเกิดก็ต้องแก้หั้นแหละ แต่เรื่องมันบ่เกิดมันก็บ่มีหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าป้าเมาฮู้ แล้วก็ถามหลายคนแล้ว คำถามนะมันบ่เป็นเรื่องผิดดอก คนถามข่าวถามข่าวไปมาหาสู่กันถามกันน่ะ มันคนฮักแพงกันจั่งถาม แต่ถ้าคนเบิ่งโลก ฟังและ ฟังไปในแง่ลบเด้ เพราะว่าเฮาเสือก เพราะว่าเฮาสาระแน คำถามซื่อๆ ก็ไปตีความว่าเป็นคำเสือก เป็นคำสาระแน แต่ถ้าคนเขาฟัง เขาบ่มีอคติเด้ เขาฟังไปทางสายบวกเด้ คนถามกันก็ฮักแพงกันตั๋ว จึงถามข่าวถามข่าวเนาะ มันเป็นจั่งซั้นเด้พี่น้อง คนเฮานะ มีเบิดทุกแบบหยังวะ เอาเว้าหลายสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ข้าก็สิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องสาว แพงแหน่เด้อ คลิปนี้เบิ่งธรรมชาติสบายสบายเลยพี่น้อง ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา ตามนาคือเก่า ยังบ่ทันแล้ว ยังหลายอยู่นาป้าเมา เพราะว่าหากะดำเนาะ สุดท้ายก็ขออวยไส้ให้พรพ่อแม่แล้วก็พี่ป้าน้าอาน้องนุ่งจงมีสุขภาพแข็งแรง บ่ว่าสิเป็นทางประเทศลาวเฮาเองหรือว่า บ้านใกล้เคียงก็ดีเนาะมี FC บ้านใกล้เคียงแล้วก็ทั้ง พี่น้องทั้งไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศเนาะอยู่สมองสุบอนจงมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ อายุหมั่นควรยืนร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขุสุขคนกิจการงานก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองเนาะ เจริญเจริญ สำบายดี